ส่วนนี้มีกี่บทครับ อ่าสามบทอ่ะ ตัดบทครับ อาการโรติเอกังปะทังทิคันติเอกังปะทังหิเมหิมิเมสุติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังอาการโรติเอกังปะทังทิคันติเอกังปะทังหิมิเมสุติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังอาการโรติเอกังปะทังทิคันติเอกังปะทังหิมิเมสุติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพัง สยาติมานะ ของอาจารย์บางทีก็เป็นปัป โปติหรืออาปัชชติก็ได้ อากาโรอันว่าอาอักษร อย่าไปแปลว่าอาปัจจัยนะครับ อย่าไปแปลว่าอาปัจจัยทำไมอย่าดูนะถ้าแปลว่าอาปัจจัยได้เฉพาะอาปัจจัย แปลว่าอักษรนะครับอากาโรว่าอาอักษร ยาติย่อมถึงทีฆังซึ่งความเป็นทีฆาหิมิเมสุ ในที่ หิมิและมะวิภัตทั้งหลาย อยู่เบื้องหลังนะ อากาโรอันว่าอาอักษรยาติย่อมถึงทีฆังซึ่งความเป็นทีฆาหิมิเมสุในที่ หิ มิและมาวิภัตทั้งหลายส่วนนี้มีสามบทเป็น ทีฆะ วิธิสูตร ทีฆะวิธิสูตรนะ เดี๋ยวที่มาดูนะครับว่า รายละเอียดปลีกย่อยมีอะไรบ้าง วันนี้เรียนไม่เยอะครับเรียนแค่จบอัตโนบทพอแล้ว เพราะว่าถ้า กำหนดอัตโนบทปุ๊บก็จบเลยนะครับ ส่วนนี้กล่าวถึงการ ทำทีฆะอาอักษรครับต้องบอกอาอักษรนะ ในที่ หิ มิและ มะนะครับเพราะนั้นหิมิมะเนี่ยมีอยู่ในวิภัตติไหน วัตมานากับ ปัญจมี ไอ้ตรงนี้ทีฆะอะ วิกรณะปัจจัยเป็นอานะ ในที่ หิมิมะอยู่เบื้องหลังครับนอกจาก มะวิภัตติที่กล่าวในสูตรนะครับ หมายเอา มเห มหาเสได้ด้วยนะเพราะนั้น กำหนดตรงนี้ครับ นอกจากมะ ตรงนี้ ยังหมายเอา มเหกับมหาเสด้วยนะ อ่ะตรงนี้เข้าใจตรงนี้นะ มาตัวนี้รวบรวมเอา มเหกับมหาเสอีกด้วย ถ้าท่านอาจารย์กัจจนะตั้งสูตรว่า หิเมสุ คำว่า มะอาจรวมไปถึง นี่มะในสูตรเนี่ยอาจรวมไปถึง มิมะมะเหมหาเส ใช่ไหม สูตรเต็มๆคือหิมิเมสุใช่ไหม หิมิเมสุเพราะนั้นมะ รวบรวม มเหกับมหาเสแต่ถ้า ท่าน ตั้งเป็นบริกรรมเนี่ยว่าอาจารย์แต่งสูตรว่าหิเมสุล่ะ มะในสูตรนี่ก็ รวบรวมเอา หรือหมายถึง มิมะมเห มหาเส เพราะนั้นตัวนี้เป็นพวกอุปลักขณะใน เข้าใจไหม อุปลักขณะใน กล่าวแค่ตัวเดียวก็ พวกที่เหลือ ไม่ต้องกล่าวใช่ไหม ก็ต้องรู้ด้วยครับต้องเอาด้วยนะ แต่ท่านกล่าวแยกเป็นสองคำครับ ในสูตรนะ มิเมสุทำให้ มิศัพท์เกินมาครับ นี่มิศัพท์เกินมานะ ต้องประกอบใช้ ศัพท์เกินในสูตรมีประโยชน์เพื่อแสดงว่าเมื่อ อยู่ชิดหิวิภัต สามารถทำทีฆะหรือไม่ทำทีฆะก็ได้ ถ้า ไม่ทีฆะก็ต้องลบหิวิภัตด้วยสูตรว่าหิโรปังวานะ แต่เมื่ออยู่ชิดมะมะเหและมหาเสต้องทีฆะแน่นอนเพราะนั้นบางทีเนี่ย สูตร ตรงนี้ท่าน ตั้งสันนิษฐานนะครับ บางที ถ้าอาจารย์ตั้งสูตรนี้หิเมสุ หรือ ตั้งสูตรว่ามิเมสุ ก็จะมีนัยยะในการกล่าว เห็นไหม เออ เพราะนั้นถ้าตั้งแบบนี้ มะตัวนี้ก็ สามารถรวมไปถึง มิ มะ มะเหและมหาเสมะแต่ถ้าตั้งสูตรแบบนี้ มิศัพท์มันจะเกินมาครับ เพราะอะไร เพราะตัวนี้ ตัวนี้สามารถกล่าวได้ไหม ตัวนี้สามารถกล่าว มิมะมะเหแล้วก็มหาเสใช่ไหม อ่าเพราะนั้นมิตัวนี้มันจะเกินมาครับพอเกินมา อาจจะเกินมาเห็นไหม ก็สามารถ รวมเอาหิวิภัตติทีนี้หิวิภัตติเนี่ย ในปัญจมีวิภัตติ จะทำทีฆะหรือไม่ทีฆะก็ได้ มันไม่แน่นอน ถ้าไม่ทีฆะให้ลบด้วยสูตรว่าหิโรปังวา แต่ ถ้า ลง มะมะเหมหาเสเนี่ยต้องทำทีฆะแน่นอน เพราะนั้นท่านก็ให้นัยยะในการคิดนะ เออถ้า ลักษณะเนี้ยเรียนเฉพาะสูตรเดียวนะ มันก็ มันได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ ไม่รอบด้านเนี่ย เวลาท่านเขียนสูตรแบบนี้ได้ไหม และแต่งสูตรเนี้ย มันมีประโยชน์อะไรใช่ไหม อืม แต่ท่านไม่ได้แต่งแบบนั้นนะครับ แต่งแบบตรงๆเลยไหม ส่วนท่าน อาจารย์นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ให้ทำทีฆะอะวิกรณปัจจัยเป็นอาด้วยสูตรนี้ครับ แต่ ในบางที่บางแห่ง ก็ทีฆะสระที่แปลงมาจากธาตุ ในสูตรเนี่ย เห็นไหมในสูตรเนี่ย เขาจึงใช้คำว่าอะไร อะกาโร อะกาโรนะไม่ใช้คำว่าอะปัจจัย ถ้าอะปัจจัยมันได้แค่อะวิกรณปัจจัยใช่ไหม ก็ใช่อยู่นะครับเพราะนั้นถ้าพูดกลางๆเนี่ยมันได้หมดเลย ว่าเป็นอะอักษรนะครับ จึงสามารถทำทีฆะ สระอะที่แปลงมาจากธาตุเป็นอาได้เพราะลบอวิกรณปัจจัยไปเช่นทัชชามิ มาจากทาทาเนในการให้อาปัจจัยมิวิภัต แปลงทาท่าเป็นทัชชะด้วย ทาทาตุสะ ทัชชังครับ แปลงทาท่าเป็นทัชชะตามสมควรลบอ วิกรณปัจจัยหลังจากนั้นทีฆะอะ ของทัชชะ เป็นอานะครับในที่มี มิวิภัต เป็นอานะครับได้รูปว่าทัชชามิ ด้วยเหตุนี้คำว่าอากาโรในสูตรนี้จึงหมายถึงอาวิกรณปัจจัยและ สระอะที่แปลงมาจากธาตุใช่ไหม ฟิลถ้าเราแปลว่าอาปัจจัย มันได้แค่ไหน เออ อดูวุติครับ ตอนนี้กำลังไหลนะไม่ต้องกลัวนะครับผมจะปล่อยไปเรื่อยๆนะปล่อยไหลนะ อาตัดบทก่อนหยาที สุนะ แล้วก็อะ การสะ นี่แปลงอูเป็นวะด้วย วะโมทุทันตานัง เขียนก็ว่าไหนว่าไม่ทันครับ ทีโคอันว่า ความเป็นทีฆะ อาการสะแห่งอาอักษรโหติย่อมมีวจเนสุในที่วิภัตทั้งหลายแปลวิภัตวิภัตสิ ตัวนี้เป็นเววจนะของวิภัตเนี่ย ในที่วิภัตทั้งหลาย อายาทิสุมีหิวิภัตเป็นต้น อธิศัพท์ก็ได้แก่ มิมะนะ ทีโคอันว่าความเป็นทีฆะอาการสะแห่งอาอักษรโหติย่อมมีวจเนสุในที่วิภัตทั้งหลายอายาทิสุมีหิวิภัตเป็นต้น จบเลยนะครับอ่าไม่มีอะไรละอ่า อุทรนังอันว่าอุตาหรณ์ ยถาเช่นอหัง ปัจจามิ มยังปัจจามะอหังอันว่าข้าพเจ้าปัจจามิย่อมหุงมยัง อันว่า เราทั้งหลาย นี่ ปัจจามะ ย่อมหุงเป็นต้นนะ เพราะนั้น ก็จะจบฝ่าย ปรัสบทเนาะ นะว่าไม่ยากครับว่าไม่ยากนะ นี่ หลังจากลง วิภัตฝ่าย ปรัสบทอุตตมบุรุษเรียบร้อยแล้วนะ ลง อาปาจาหลัง จากธาตุ เพราะมีวิภัตติคะอาเป็นอาด้วยอากโรติคังหิมิเมสุนามประกอบสำเร็จรูปเดิม ปัจจา มิ ที่เดี๋ยวก็ง่ายไหมเพราะนั้น ไหลแล้วครับไหลแล้วนะฟิวนะ อย่ามูดเลยเดี๋ยว ให้ผมจะให้จบตรงนี้ จบแน่นอนครับ นี่จบตรงเนี้ย ยี่สิบนาทีทันพอดีนะ ตามแผนนะครับ ให้ไม่เกินสองอาทิตย์นะครับออกพรรษาไม่จบเหลือน้อยนะ อัคยาเนี่ย อาจจะ จ่อจอธาตุปัจจยันตนัยครับ เพราะว่าไอ้ที่ผมพาท่องทุกวันน่ะ ในยะนี้เลยนะ ประกอบให้เสร็จเลยครับ เยอะกว่าอาจารย์อีก เอามาดูนะครับ ปัจจามิ ปัจจามิศัพท์เดิมคือปัจจปาเกในการหุงการต้มตั้งปัจจชื่อธาตุด้วยภูวาทโยธาตโวลบสระที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันโตโลโปเนกัสสะระสะลงวัตมานาวิภัตด้วยวัตมานาปัจจุบันเนลงปรสบทในอากาตาด้วยกตาริปรสปตะลงมิอุตตมบุรุษเอกวจนะด้วยอัมเหอุตตโม เพราะวิภาลงอปัจจารังจากธาตุด้วยภูวาทิโตอะเพราะมีวิภัตติฆะอาเป็นอาด้วยอากาโรติคังหิมิเมสุนามพยนะจากประกอบกับสระอาด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นปัจจามิแปลว่าหุงอยู่ย่อมหุงจะหุงปัจจามิศัพท์เดิมคือปัจจาปาเกในการหุงการต้มตั้งปัจจาชื่อธาด้วยภูวาทโยธาโตโวโรสระที่สุดของธาด้วยธาตุสันโตโลโปเนกัสสระสะลงวัตมานาวิภัตด้วยวัตมานาปัจจุบันเนลงปรสบในอากาตาด้วยกตาริปรสปตาลงมิอุตตมบุรุษเอกวจนะด้วยอัมเหอุตตโมเพราะวิภาลงอปัจจารังจากทะด้วยภูวาทิโตอะ ทีฆะอาเป็นอาด้วยอากาโรทีคังหิมิเมสุนามเมนะจะเปกกัสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นปัจจามิแปลว่าหุงอยู่ย่อมหุงจะหุงปัจจามาศัพท์เดิมคือปัจจาปาเกในการหุงการต้มตั้งปัจจชื่อธาตุด้วยภูวายโยธาตาวรบสระที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันโตโลโปเนกัสสระสะลงวัตมานาวิภัตด้วยวัตมานาปัจจุบันเนลงปรสบในอากาตาด้วยกตาริปรสปะทางลงมาอุตตมบุรุษพาหุวจนะด้วยอัมเหอุตตโมเพราะวิภัตลงอาปัจจรังจากธาตุด้วยภูวทิโตอาเพราะมาวิภัตติฆาเป็นอาด้วยอาการโรติคังหิมิเมสุนามมยนะจาบกะกัสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นปัจจมาแปลว่าหุงอยู่ย่ำหุงจาหุงปัจจมาศัพท์เดิมคือปัจจปะเกในการหุงการต้มตั้งปัจจชื่อธาด้วยภูวทโยธาตวโรสระที่สุขังธาด้วยธาตุสันโตโลโปนิกัสสารสาลงวัตมานาวิภัตด้วยวัตมานาปัจจุบันเนลงปรสบในอากาตาด้วยกตาลิปรสปะทังลงมาอุตตมบุรุษพาหุวจนะด้วยอเมอุตตโมพระวิภัตลงอาปัจจรังจากธาตุด้วยภูวทิโตอะ รามาวิภัตติฆาเป็นอาด้วยอาการโรติคังหิมิเมสุนามเมนะจาปกะกัสระ ด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอาจามะแปลว่า หุงอยู่ย่อมหุงจะหุง สูตรต่อมานะครับจบนะ ฝ่ายพระสบท